สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวัน Leg Day หรือว่าวันขาของแจมนั่นเองนะคะ วันขาวันนี้แจมจะมาเน้นในส่วนของขาด้านหน้าและขาด้านหลังนะคะ หรือว่า quad และ hamstring นั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืม warm up นะคะ ใครที่คิดไม่ออกว่าต้อง warm up ยังไงก็สามารถ Copy ท่าพวกนี้ไปได้นะคะ เป็นท่าที่แจมทำประจำในวัน Leg Day นะคะทำให้กล้ามเนื้อมันตื่นนะคะทำให้ลดอาการบาดเจ็บ แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายด้วยนะคะ มาค่ะท่าแรกนะคะ เรียกว่าท่า front squat นะคะ แจมจะเริ่มจากเบาไปหนักนะคะ แจมไม่อยากระบุน้ำหนักที่แจมยกนะคะ เพราะว่าหนักเบาของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ แต่พยายามยกน้ำหนักแต่ละเซตให้ได้ แปดถึงสิบ ครั้งนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันหนักมากเกินไปเราก็สามารถยกออกได้ตามสบายนะคะ เอาล่ะมาถึงขั้นตอนการยกที่ถูกต้องอย่างคร่าวๆนะคะ ในขณะที่แจมย่อตัวลงนะคะ แจมจะเก็บลมหายใจเข้าไปตรงท้องนะคะ พร้อมกับเกร็งหน้าท้องในขณะที่เราย่อตัวลงนะคะ ส่วนในขณะที่เราย่อตัวขึ้นนั้นนะคะ ให้เราหายใจออกนะคะ ไม่เอาหลังขึ้นก่อน ไม่เอาสะโพกขึ้นก่อน หลังกับสะโพกต้องขึ้นพร้อมๆกัน แล้วเราก็จะไม่แอ่นตัวหรือโค้งตัวนะคะ ไม่งั้นเราจะทำให้หลังเราบาดเจ็บได้นะ ต่อไปเป็นท่า อาร์ ดี แอล นะคะ ท่านี้จะเห็นได้ว่าแจมงอเข่าน้อยมากๆนะคะ แล้วก็พยายามเอนตัวลงอย่างช้าๆนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อที่แจมต้องการที่จะฮิตวันนี้ก็คือ แฮมสตริง ไม่ใช่สะโพกนั่นเองนะคะ ในระหว่างที่เราเอนตัวไปข้างหลัง ก้มตัวไปข้างหลังเนี่ย ให้เราหายใจเข้าและเกร็งหน้าท้องนะคะ ในขณะขึ้นเราก็หายใจออกนะคะ พยายามคีปหลังนะคะ ให้ตรงนะคะ เข้าไว้นะคะ อย่างงอนะคะ แล้วก็บาร์เนี่ยติดกับหน้าขาเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นท่า leg press machine นะคะ ท่านี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือก้นของเราต้องติดเบาะไม่ลอยขึ้นในขณะที่ถีบขึ้นถีบลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เข่าห้ามตึงห้ามล็อกเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นจะทำให้กล้ามเนื้อเข่าของเราบาดเจ็บได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของสะโพกเนี่ย ถ้าสะโพกเราลอยเนี่ย ขณะที่เรายกนะคะ กล้ามเนื้อหลังมันจะมีส่วนเข้ามาช่วยแทน แต่ทีนี้มันจะทำให้เราเอ่อเกิดอาการบาดเจ็บที่หลังได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เพิ่มน้ำหนักนะคะ ค่อยๆเพิ่มนะคะ ยกจากเบาไปหนัก ถ้ารู้สึกว่ามันหนักมากเกินไปก็เอาออก แต่พยายามยกให้ได้ แปดถึงสิบ ครั้งนะคะ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกค่ะ ต่อไปนะคะแจมจำชื่อท่านี้ไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวแจมจะเอามาใส่ไว้แล้วกันนะคะ ท่านี้แจมจะเอ่อทำแบบ triple set นะคะ ก็คือ สาม เซตอย่างต่อเนื่องนะคะ รับรองได้ว่าปวดร้าวมากๆนะคะ โดยเซตแรกนะคะ แจมจะเริ่มจากหนัก แล้วก็ไปกลาง แล้วก็ไปเบานะคะ จะบอกว่าท่านี้ปวดร้าวจริงๆ แต่ว่ารับรองได้ว่าโดนหน้าขาเน้นๆแน่นอนค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่านี้เน้นขาหลังนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ แจมจะเริ่มจากหนักกลางแล้วก็ไปเบานะคะ ทำอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนะคะ สาม เซต แล้วค่อยพักนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้แจมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ